พี่ตุ๊กทำน้ำแก๊กฮวยให้หนูหน่อย ได้เลยจ้า แบบไหนลายไหนเลือกมาเลยนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจเรื่องวุ้นวุ้นของตุ๊กนะคะ เฮ้ ขอยืนยันนั่งยันนอนยันเลยจ้าว่ากินได้จริงๆ สีที่ใช้เป็นสีผสมอาหารจริงๆ นะครับ และไอ้ที่เห็นขาวๆอยู่เนี่ยมันคือวุ้น วุ้นมะพร้าวกะทิล้วน 100% สีก็กินได้ เชื่อพี่ตุ๊กเถอะถ้ากินลูกชุบเป็น กินสีอันนี้ก็ได้ ไม่มีปัญหาค่ะ นะจ๊ะ ลูกค้าบอกว่า พี่ตุ๊กหนูอยากได้ น้ำเก๊กฮวย แล้วก็มีพวกกับแก้ม เอาตามที่พี่ถนัดเลยค่ะ แบบไหนลายไหนแม่เอ๋ยได้หมด พี่ตุ๊กจัดมาแล้วกัน ก็ได้อยู่ค่ะ ขอบอกนะ พอพี่ตุ๊กทำเนี่ย เวลาที่ทำแบบละเมียดละไมมาก ตั้งอกตั้งใจมาก แต่ค่ะ เมื่อวานนี้ ไปส่ง ก็เรียกแก๊ปมาเนาะไปส่ง ส่งทุกครั้งไม่มีปัญหาเลย พอมาครั้งนี้ โอ้โห ไอเราก็เอ้ย มันได้เวลาแล้วว่ะ ประมาณ 20 นาทีถึง 30 นาที ของมันต้องถึงลูกค้าแล้วล่ะ ปรากฏว่า ขวดที่ตั้งตรงเนี่ย มันดันหลุด ดันร่วง เอ้า เฮ้ย มันหลุด มันร่วงได้ยังไง ในเมื่อพี่ตุ๊กอะใส่ไม้ไอ้เสียบลูกชิ้นเลยนะ ไม้ยาวๆนะ ใส่แบบยันฐานเลย แล้วก็ด้านขอบอะ ก็ยังใส่ไม้ค้ำยันอีก ปกติไม่เคยหล่นไม่เคยร่วง นอกจากคุณไปทำหก แบบถือแล้วหลุดคามือ อันนั้นน่ะ พังแน่นอน โอ้โห พอลูกค้าส่งมาเท่านั้นเนี่ยหัวใจจะวาย บอกขอโทษลูกค้าเลย แต่ลูกค้าบอกไงรู้ไหม พี่ตุ๊กไม่เป็นไรค่ะ มันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบอย่างที่เราคิดหรอกค่ะ มันคือสัจธรรม โอ้น้องคุณลูกค้าขากราบน้ำใจ คุณลูกค้าน่ารักมาก แล้วแถมบอกว่า เนี่ยตอนเนี้ยก็ให้น้องๆเขาจับตั้งตรงแล้วก็เอาไม้เสียบเท่านั้นเองค่ะพี่ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่